ครับ
จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงนี้เยอะเลยค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจไปทางน้ำบ้างทางบกบ้าง
อื มครับ
โดยเฉพาะที่
เออ
อุทยานแห่งชาติศรีลานนาที่นั่นมีไฟไหม้
เออ
40-50 จุดเต็มไปหมดเลย เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจ
อื
ปรากฏว่าไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะคนค่ะ
มครับ
สัตว์ป่าเกือบจะโดนไฟไหม้หมดแล้วอะไปช่วยชีวิตมันมาค่ะ
โอ้เออ
เดี๋ยวไปดูภาพกันนะคะ
อืมครับ
นี่แหละค่ะคือภาพที่เจ้าหน้าที่เดินเดินเดินไปที่ป่าห้วยแม่จอก ไปเห็นว่าเอ๊ะตัวอะไรนะมาตะคุ่มตะคุ่มอ๋อลูกไก่ป่านกฮูกนี่หายากยืนเหงาอยู่อย่างนี้ไม่รู้พ่อแม่ไปไหนแล้ว
อืม เออ อ้าวอุ๊ย น่ารักด้วยครับ
รังมันน่าจะโดนไฟไหม้ไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
จับมาก่อนที่มันจะเป็นไก่ย่างก็ไล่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 มันไป แล้วเดี๋ยวเอาตัวไปอนุบาล
เออครับ
ให้มันดีขึ้น เดี๋ยวจะกลับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป มีไฟไหม้ตั้ง
อืม
40 ไร่อีกที่หนึ่งที่บริเวณป่าขุนห้วยป่าไร่ ท้องที่บ้านห้วยป่าไร่ตำบลหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนั่งเรือไปดูกันพบลูกนกแสกอีกด้วย
เออครับ
ลูกนกแสกตกลงมาจากรัง
อื
แล้วก็ไปช่วยสันนิษฐานว่ามันน่าจะพลัดหลงกับพ่อแม่ตอนที่ไฟไหม้นั่นแหละค่ะ
ม
ไฟไหม้ณขณะนี้ทั้งหมดเนี่ย34 จุดทำให้เกิดความร้อนปกคลุมฝุ่น
เออ ครับ
PM 2.5 เกินมาตรฐานเข้าไปอีกขอความร่วมมือนะคะเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันอย่างเต็มที่เลยอ่ะทั้งร้อนทั้งอันตรายอยากจะให้ช่วยลดการเผาป่ากันด้วยค่ะเนี่ย
อื มครับ อา เอออืม
ถึงขนาดลงเรือตรวจพื้นที่ป่ากันเลยนะคะเนี่ยตอนนี้
ครับ นะ เออ เป็นข่าวไม่ดีนะครับถึงหน้านี้ก็เผากันทุกทีเนี่ยนะอ้าว เดือดร้อนกันหมดนะครับผู้คนสิงสาราสัตว์
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง